คัพเค้กครับ
ใครทำคะ
เอลิ
ทำให้ใครคะเนี่ย
ทำให้คุณแม่เด็กกินสามคน แบ่งกันแบ่งให้คุณแม่กับน้องคริสแต่เป็นสามชิ้น
ขอบคุณนะคะ คุณแม่ดีใจที่สุดเลย น่ารักมากเลย คุณแม่ให้เด็กกินกับน้องคริสละกันไม่แย่งแค่เด็กอยากทำให้คุณแม่ก็ดีใจละ
แต่ว่าเพียงบอกให้กินข้าวเสร็จก่อน ค่อยกินคัพเค้กแต่ว่าอย่าให้เพียงเห็น กินที่บ้านคุณใจได้เพียงไม่เห็น
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
อืม นี่นะคะ เอาให้คุณแม่เหรอคะ ไม่เป็นไรให้เด็กกินดีกว่า คุณแม่ให้เด็กกินรู้ว่าเด็กอยากกิน เนาะ
ทำเองฝีมือตัวเอง
ฝีมือเอริกเองด้วยเก่งมาก